กูว่าสิได้ปนบ่เนาะ
ได้จักโล
ฮะ
ได้จักโลเมื่อวาน
ได้สิบกว่าโลอยู่ที่
อื้อ
ไปไทย
สิบกว่าแปะแปะหยี่พุ่นละ
อู้มีแต่ไปไทยเลย
ปาดกับปะตอง
ได้ปะตอง
อืม
โอ้นี่มองนี่ยางบ่ได้เลย
ตก
ลีนบ่ได้เลยทางนี้
ตกลงหมดแล้วนั่น
บ่เป็นหยังดอกปล่อยจั่งซั้นแหละ ของพี่ที่เสิร์กแล้วก็ยังบ่อันนั้นเรา คอยดึงลูกเข้ามา
ได้เลยลูก มันเหลือออก เลิกกว่าเมื่อวานนี้
ครับ สวัสดีครับ
หาลูกบ่เห็นเลย
พบกับชอนแต่ประสิงครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาเบิ่งเพิ่นเอาเพื่อหญ้าครับนี่ เอาเพื่อหญ้า เพิ่น อืม เพิ่นต้อมเพื่อหญ้า
โอ้มันเลิกกว่าเมื่อวานจ้ะเลย
อุ้ยบ่ทันเข้า
โอ้ยเลิกความเมื่อวานมันก็ดึงได้
บ่ทันได้ให้กดได้นั่น บ่ได้ให้ท่านให้โกน
คดคดเอาในนั้นเลยก็ได้นะคะ เอาเอาเสือกขาวมันคดคดเอาก็ได้นะ
นั่นเสือกอยู่หมองเอาปลาพงปลาเมื่อวานเปียก
นี่เด้
เอามาแล้วเอามาแล้ว
นั่นเบิ่ง เสือกเปียกๆนั่น
เอามาแล้ว
เสือกเปียกๆก็เห็นดอก
ตาสำนัน
เอามากระป๋องใส่คอมมาเลย
มันเหมือน
ว่าส่ำนั้นก็อยู่ดอก
เออ
<laughs>
มันมัด เมื่อวานโอ้ยสิมาอีหยังเนาะกับเผาเผา
เออ
ก็เพราะว่าท่านเคยเห็นนำเนาะมีแต่โมเขาเบา
อืม
อีหยังก็บ่ได้มา
ก็สิได้แหน่อยู่แต่แถว ผักปอดที่ที่สิมีปลาใหญ่เนาะ
ลงว่า
อืม
มันมีปลาใหญ่
แม่นผักปอดมันสิมีปลาใหญ่
อืม
อืม แต่ผมว่าส่วน เจ้าของคันค่ายรีสอร์ทมาอยู่แต่สู้บ่ได้สู้กะปิงบ่ได้ฟังพู้น ว่าสิมาเอาอยู่เดะแต่ว่ามันย้านย้านสู้กะปิงบ่ได้หมู่เขาบ่สู้นำ
มีข้างนี้ผัดหมูว่ามีมีตัวนี้
อืมทางนี้บ่ใครมีดอกผมว่ามันไปอยู่ในผักปอดนั่น
แต่ว่าบ่ทันให้เฮาเหยียบเฮาก็บ่ทันเหยียบเลยแต่ทางพุ่นเฮาเหยียบแล้วมันนั่นบ่เหยียบ
นี่ครับการเอาเพื่อหญ้าเนาะ
อย่าคันดึงเข้ามา
บ่ได้ดึง
เอาวางดางก่อนครับ
ดึงนี่เฮามันคัน
วางตะข่ายลงก่อน ติดตามไปเรื่อยๆครับ บ่ทันแล้วง่ายดอกครับเพิ่งลงดางครับ มีอีกทีมงานหนึ่งเพิ่นเอาอยู่ฝั่งพุ่นครับเดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ก่อนจังสิ
ต้องดึงไปตีนก่อน
ได้เอา ไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งครับ
นั่นผักนะเขาจะ
เอาอยู่ที่หนองกุดหวายครับ ที่เก่าที่เดิม กับทีมงานใหม่
โอ้ย บ่ดีดอกเด้อใส่ถุงเท้านี่
อืมมันติดเนาะ
นี่หลาย
นี่แต่ต้นนะ
บ่คือต้องคุณนะหมองคุณ
เอาบัดเวลาเขาเรื่องบนนี้บ่ค่อยมีเนาะเว้ยเนาะ กูสิขึ้นไปปลดถิ่มอยู่แต่รองเท้าก็มีไว้ก็น้อย
มันสิฮอดบ่
เอาขึ้นไปไว้
เบิ่งก่อนเลย ยังเบิ่งจังซี่
มันเลิกอยู่แต่หมองฝุ่นน่ะเนาะ
กำลังย้ายดางครับนี่
มันก็ทำนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าข้างนั้นลง
น้ำหนองกุดหวายนี่ก็บกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบ่มีฝนลงมาเติมเนาะ ก็จะมีน้ำก็บกลงไปเรื่อยๆ เมื่อวานเพิ่นมาเอาก็ได้กันหลายอยู่ครับ
นี่จะดึงขาวมาเข้ามาเนี่ยว่า
ว่าได้สิบกว่าโลอยู่ ปลานางไทย กันนี้ก็ติดตามตอนต่อไปครับ
ยกไว้ซื่อๆนี่ก่อนแล้วก็ดึงไว้ดึงไว้มันก็โลกลงมามันก็ขึ้นมา
ภารกิจวางลูกยังบ่เสร็จสิ้นครับ เพราะว่าดางมันเป็นดางดำ เป็นดางยืดหยุ่นเนาะครับมันบ่มันต้องใช้ดางแข็งไหม เพราะว่ามันมีน้ำกระจับน้ำกระจับเนาะเอาในเพื่อหญ้า มันก็จะติด แล้วก็ลูกดางมันก็จะ มันจะหย่นครับมันยืดหยุ่น มันมันยืดหยุ่น
มันคือเสือมันเลย เจ้ามันยังยาวอยู่
เวลาเจ้าจับเจ้าก็ เอาไว้แล้วก็มัน ปูเนาะ
เสือกบ่เสือกเขาบนมันบ่ถึงบ่
เอาวนบ่ถึง
เออเขาบนมันหมด บ่เป็นหยังดอกดึงเขาบนเข้ามาอีกก็ได้นั่นได้อยู่ โอ้ครับอีกเจ้าหนึ่ง อืมอีกทีมงานหนึ่ง กำลังจะได้ลงเอาปลาครับอีกทีมงานหนึ่ง กำลังไปถึงเอาเรือข้ามไปครับ
หาเฮานั่น
เจ้าเอาจะหนีด้วยว่าเขาฟัง
นี่นี่ที่เขาเจ้าก็ไปเลย อันนี้มันลอยอยู่บนผิวน้ำเนี่ยมันจะเกาะเรา ทิมไปว่าจะไปปากอยู่ผุนแล้วแม่น บ่ได้เอาทิมไปทางผีเลย
เดี๋ยวติดตามภารกิจตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าขาวมันอยู่ในกระสอบ